รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะ เป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟนะคะ พี่เนื้อผ้าตัวเนี้ยนุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้นะคะ พี่ด้านหน้าของเขาแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยซับในตรงลูกไม้เนื้อหนายังดีเหมือนเดิมนะคะ พี่งานป้ายอย่างดีนะ ตรงนี้นะคะ พี่งานเป็นคอวีนะพี่ตรงนี้งานเป็นคอวีนะ ส่วนด้านหน้านะคะ พี่เป็นลูกไม้เนื้อนี้เลย ลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากเป็นเนื้อพรีเมียมนะ แล้วก็มีซับในตรงช่วงนี้ให้อย่างดีนะคะ ตรงช่วงข้างบนนี้จะไม่มีซับในนะ แต่ตรงนี้ไล่ลงมานะคะ ตรงนี้จะมีซับในทั้งหมดเลยชายกระโปรงแล้วก็อัดพีชสวยๆให้แบบนี้นะคะพี่ดูชายนะ แขนนะคะ พี่ใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากนะคะ พี่ส่วนด้านหลังนะผ้าเทปตัวเดิมเลย เป็นผ้ายืดวุนเวฟเนื้อผ้าของเขานุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ด้านหลังจะไม่มีซับในแล้วชุดเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดชายกระโปรงเราอัดพีชให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะ พี่ความยาวชุดสี่สิบเอ็ดนิ้วงานเป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวตัวเนี้ยแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะ รุ่นนี้ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะคะ พี่ให้แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่พี่เอาไปแค่สองสามเก้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชานะเป็นสีส้มชามีส้มเดียวนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีชานะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะให้โปรแค่สองสามเก้าเท่านั้นสีชานะคะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยสองสามเก้าเท่านั้นและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะเป็นแดงเลือดหมูนะให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทบอกเลยว่าตัวเนี้ยพี่คุ้มมากๆโปรพิเศษจริงๆสองสามเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยเป็นกลมเข้มนะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะเป็นส้มชานะคะพี่มีส้มรุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะเป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าตัวเนี้ยนุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้นะคะพี่ด้านหน้าของเขาแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยซับในตรงลูกไม้เนื้อหนายังดีเหมือนเดิมนะคะพี่งานป้ายอย่างดีนะตรงนี้นะคะพี่งานเป็นคอวีนะพี่ตรงนี้งานเป็นคอวีนะส่วนด้านหน้านะคะพี่เป็นลูกไม้เนื้อนี้เลยลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากเป็นเนื้อพรีเมียมนะ แล้วก็มีซับในตรงช่วงนี้ให้อย่างดีนะคะ ตรงช่วงข้างบนนี้จะไม่มีซับในนะ แต่ตรงนี้ไล่ลงมานะคะ ตรงนี้จะมีซับในทั้งหมดเลยชายกระโปรงแล้วก็อัดพีชสวยๆให้แบบนี้นะคะพี่ดูชายนะ แขนนะคะ พี่ใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากนะคะ พี่ส่วนด้านหลังนะผ้าเทปตัวเดิมเลย เป็นผ้ายืดวุนเวฟเนื้อผ้าของเขานุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ด้านหลังจะไม่มีซับในแล้วชุดเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดชายกระโปรงเราอัดพีชให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะ พี่ความยาวชุดสี่สิบเอ็ดนิ้วงานเป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวตัวเนี้ยแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะ รุ่นนี้ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะคะ พี่ให้แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่พี่เอาไปแค่สองสามเก้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชานะเป็นสีส้มชามีส้มเดียวนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีชานะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะให้โปรแค่สองสามเก้าเท่านั้นสีชานะคะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยสองสามเก้าเท่านั้นและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะเป็นแดงเลือดหมูนะให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเนาะจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทบอกเลยว่าตัวเนี้ยพี่คุ้มมากๆโปรพิเศษจริงๆสองสามเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยเป็นกลมเข้มนะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะเป็นส้มชานะคะพี่มีส้ม